เริ่มเลย นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เริ่ม
เครื่องผมมันผมเริ่มรวน
รวนเลย คลิกโน เปิดโปรแกรมรอได้เปิดโปรแกรมรออยู่ นะ
ได้แล้วครับ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมนะ ตอนนี้ผมเอาดวงผมขึ้นก่อนพอขึ้นมาพวกก็ไปดวงผมอยู่ดีนะ แล้วก็ มาดูดวงผมมั่งเกี่ยวกับเรื่อง เจ้ากรรมนายเวรที่วันนี้เราจะต่อเรื่อง เอาดวงใครดวงมันขึ้นเลยดีกว่า เพราะเดี๋ยวจะต้องให้รู้ที่มาที่ไปของไอ้ที่เขาเรียกว่าลัคนานะจากเจ้ากรรมนายเวรที่เราเรียนรู้กันมาเนี่ย มันมีลึกซึ้งกว่านั้น อาจารย์เขาบอกว่า ไอ้เราตั้งเสาอาตมาของเราแต่ละคนเนี่ย นะพอตั้งเสาอาตมาปั๊บเราก็เอาวันเกิดมาเป็นตัวทะแยงตั้งเสาอาศัย นะเนี่ยสามผมหัวเสาก็มาตั้งทะแยงก็ได้ขึ้นต้น ชี้ไปก็วงไว้ที่ A เป็นเลขหนึ่ง เป็นเจ้ากรรมนายเวร หรือดาวอุปนิสัย นะเป็นดาวอุปนิสัยที่เราจะสั่งสมนิสัยอันใหม่เข้าไปในชาตินี้อย่างเงี้ย แต่มันมีซ่อนลึกกว่านั้น ซ่อนลึกกว่านั้นคือว่าอาจารย์สอนมาว่า เราจะหาลัคนาของมันยืมคำของจักรราศีเข้ามาใช้ ว่าเรียกว่าลัคนาปฏิสนธิหรือลัคนาเสาลึก ก็ด้วยเอาตัวหนึ่งเนี่ย มาตั้งเสาครูใหม่แล้วตั้งยังไงนี่วิธีการมันอยู่ตรงนี้มาคลิกที่สอเสือ ไอ้สอเสือนี่มันไม่ใช่เสาบ้านผู้ผิดขออภัยคลิกที่เครื่องหมายที่เป็นลูกศร ข้างตัว G อ่ะตัว G กันนะเห็นมันมีสองข้างนี่ คลิกขึ้นไป เกี่ยวกับการผ่าดาวละเนี่ยมันจะผ่าดาวพระยังปัตตนิอะไรนี่เขาเรียกว่าผ่าดาวแล้วเนี่ยเริ่มผ่าดาวละ อันแรกคลิกเข้าไปเนี่ย มันก็เป็นการเรียกว่าพระยังปัตตนิ นี่นะเอาพระยังตั้งเสาปัตตนิเป็นตัวทะแยงตั้งเสาอาศัยนี่ท้ายเรื่องคู่ครองได้อีกแล้วนะ ทีนี้ก็เริ่มผ่าดาวผ่าดาวที่เราเรียนรู้กันมาน่ะผ่าดาวอัตตะ นะ ก็เอาอัตตะมาตั้งเสาอัตตะก็คือปีเกิดปีนักษัตริย์ที่เราเกิด นะพอดีมันก็ตรงอาตมาด้วย ถูกไหมมันก็ตรงอาตมาด้วยอ่ะนี่คือเหตุผลว่าแต่ว่าข้างบนเขาดู ผมทำขึ้นมาเพื่อให้ดู หรือ7ตัว นะขอเบรกนิดนึงก่อน โทรมาไม่รู้เนี่ย เงียบไปแล้ว ดี ต่อนะ ก็ผมตั้งไว้ให้มันมี7ตัวเพราะอย่างอื่นมันซ้ำหมดถ้าเขาจะดูซ้ำไงเอาวันเกิดเราเป็นตัวตั้งแล้วก็ดูของเราเองได้ที่เลข5ตรงกับอัตตาตรงกับเคหังเนี่ยเราจะพาดูอาชีพการงานอะไรเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้แหละแทนก็ได้นะเราก็ไล่ไปไล่ไปเนี่ยหินะอย่างเงี้ยปัญหาในชีวิตเราจะดูว่าไอ้ที่ซ่อนลึกอยู่ของปัญหา ชีวิตของเราเนี่ย จากอาชีพการงานนะแถวนี้คือการวัดอาชีพการงานนะ สมองความคิดเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดชีวิต มันมาจากอะไรล่ะอัตตะ วิญญาณธาตุที่เรามาเกิดมันจะต้องเข้าตรงนี้ก่อนเข้าไปหาพ่อก่อน ในปีนักษัตริย์ปีนี้แหละ วิญญาณเราจะต้องไปในท้องพ่อก่อนแล้วถึงจะถ่ายไปให้แม่ แล้วเราถึงอบรมแม่ถึงเลี้ยงดูอบรมมาแล้วถึงจะคลอดออกมาพอเดือนนี้เราคลอดออกมาเนี่ยเดือน8หลังคลอดออกมาคลอดวันนี้สังขารปรุงแต่งวันนี้และไอ้ตัวนี้มันมาคืออะไรอ่ะ ภาษาพระท่านบอกว่า ตนุนี่คือ ความจำหมาย หรือทิฏฐิความเห็นความเห็นความจำ มันอยู่ตรงนี้ไอ้นี่คือความ รู้วิญญาณธาตุนี่คือธาตุรู้ และเป็นธาตุที่ตัวกำหนดหมายคือสมอง กำหนดหมายจะทำอะไรทำอะไรทั้งหลายเนี่ย ยกตัวอย่างภาษาพระท่านว่า ตนุเนี่ย ความจำสัญญา ทิฏฐิเราอยากจะพูดคนนั้นพูดคนนี้อะไรเนี่ยมันความจำหมายไอ้คนนี้จะพูดยังไงกับมันไอ้นี่มันอยู่ใน จิตใต้สำนึกเราอยู่แล้ว ทีนี้มันก็ผุดขึ้นมาเราอยากจะโกหกคนอย่างเงี้ยมันต้องเรียบเรียงคำพูด เห็นเป็นภาพเลยว่าเราจะพูดยังไงไงแล้วตัวสมองมันรู้ว่าจะพูดอย่างนี้แหละ กำหนดออกไปเลยพูดออกมานี่แหละเกิดกรรมขึ้นมานี่คืออดีตมันจะไล่มาอย่างนี้และไอ้ตัวนี้เนี่ยมันโดนบีบบังคับโดยการอบรมเลี้ยงดูของแม่ แม่เขาเลี้ยงดูมาให้น้ำนมถ้าแม่ให้ความรักว่าแม่มี สุขภาพสมบูรณ์สุขภาพจิตดี ทายสิ่งดีๆมาเป็น ตัวทิฏฐิความเห็นความจำของเขา อยู่ใน ท้องแม่แล้ว นี่ถ่ายมาเลยถ่ายมาเสร็จปุ๊บสองอันนี้ประมวลกันมารวมกันปุ๊บเขาถึงเรียกว่าใจหรือจิต เห็นจำคิดรู้รวมกันสี่อย่างถึงเรียกว่าจิตอันนี้ต้องขอบคุณ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำหรือสมัยนี้เขาเรียกหลวงปู่กันนะ เพราะท่านเป็นคนกำหนดเลยว่าเห็นจำคิดรู้สี่อย่างเรียกว่าจิต ผมถึงได้เข้าใจไงอ๋อไม่น่าล่ะ เป็นวิชาพุทธศาสนาแท้จริงเลยและทีนี้ตัวนี้แหละวันเกิดตัวนี้ เป็นวันที่เรา กำหนดคลอด สังขารปรุงแต่ง สิ่งที่เราเรียกกันว่าอยู่ในท้องพ่อและแม่มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันปรุงแต่งเป็นตัวเราแล้ว พอปรุงแต่งเป็นตัวเราป๊อบเนี่ยคลอดออกมาเป็นร่างกายอาตมานี่คือร่างกายนะคือรูป เรียกว่ารูปกาย นะรูปกายเนี่ยรูปกายของเราเนี่ยมันถึงจะประกอบ ด้วยเห็นจำคิดรู้หมดทุกอย่างรวมหมดสี่อย่างอยู่ในตัวเดียวกันหมด แต่ไอ้ตัวนี้มันหลอมมาจากพ่อแม่ เนี่ยหลอมมาก็เป็นตัวเราอ่ะมันถึงเดินแล้ววันนี้เรามีวาสนา ไม่อาภัพถ้าอาภัพก็ตายแต่ข้อแรกคลอดก็ฝังไปแล้ว นะเขาถึงเรียกว่ามีวาสนาเดินเนี่ยแถวนี้ถึงกลายเป็นแถววาสนา วาสนาก็ถือว่านี่ไงมันก็เดินยามไง เดินยามที่เราพูดกันเขาแล้วเนี่ย หรือเดินอังควิชาเนี่ย การเกิดกรรม เกิดธาตุเกิดกรรมขึ้นมานี่เกิดขึ้นจากการเดินนี่ตัวใหญ่อยู่นี่กำหนดอยู่นี่ ตัวนี้เป็นตัวรองเข้ามามันก็เดินเข้ามา ว่ามันต้องเดินอย่างนี้5 3ไม่ได้เดินเป็น สามัญลักษณะ เพราะอันนั้นมันไม่ค่อยเห็นผล ค่อยๆเป็นไปวันนี้แก่กว่าเมื่อวานหน่อยนึงเราสังเกตไม่ออก นี่ไงแต่ไอการเดินกรรมนี่สังเกตออกเพราะพฤติกรรมมันเร็ว พฤติกรรมปั๊บปั๊บจะทำอะไรไปแล้วเห็นแล้วเนี่ยนี่แหละมันถึงเกิดการสร้างของอังควิชาธาตุขึ้นมาตรงนี้สุดยอดมาก นะ แล้วแถวอัตตานี่แหละตัวนี้มันมีเห็นจำคิดรู้อยู่ในตัวเราหมดแล้วนี่ พออยู่ในตัวเราหมดปุ๊บมันก็ปรุงแต่งด้วยอารมณ์ คนจิตมันต้องมีอารมณ์เหนี่ยววัง นี่ไงแถวนี้เป็นถึงเรียกว่าบารมี อารมณ์ที่เราปรุงแต่งเนี่ยถ้าคุณปรุงแต่งไม่ดี ปรุงแต่งไฟต่ำบารมีคุณกันนิดเดียว คุณแต่งปรุงแต่งไอ้เนี่ยประมวลผลเนี่ยเรื่องมาอารมณ์นี่มันคือประมวลผลนะคิดยังไงอะไรอย่างงี้มันก็คิดไปคำนึงไปอะไรเนี่ยประมวลผลเราเรียกประมวลผลเหมือนคอมพิวเตอร์ที่เมื่อเช้าผมไปเป่าฝุ่นนะไอ้หัวใจมันคือ CPU ขณะที่เราไม่ได้เปิดทำงานนะมันก็ทำงานอยู่ของมัน วิ่งด้วยเฮิร์ตของมันเอา CPU ที่มีศักยภาพสูงมันก็ทำงานได้เร็วศักยภาพต่ำก็ค่อยๆเป็นค่อยไป อุปมาคล้ายกันเลยว่ะผมว่าโอ้โหมันคล้ายกันจังวะ นะมันจะประมวลผลไปทางไหนมันก็ไล่ไปนี่ก็มีตามนี้แหละ สิ่งที่อยากจะได้ที่สุดคืออะไรก็ตัวเองก่อนยึดมั่นตัวเองก่อนนะเนี่ยไล่มาตามสักกะญาติรอบตัวญาตินี่ก็รวมญาติด้วยรวมอะไรหมดนะการอยากจะได้มาเนี่ยการอ่านอาชีพแล้วก็การ ถ้าเราอ่านย้อนอย่างนี้งง สมัยก่อนอ่านนี้เรางงเอ๊ะแล้วมันจะไปใช้ไง อ่านอีกแบบนี่ไม่งงทำไมคือเขาต้องให้ภรรยาอยู่ด้านนี้เพราะว่ามันเป็นผลรวมของพวกนี้ลงมา แล้วอยู่นี้ภรรยาถ้าเราแปลว่าเมียปุ๊บ ทายแคบนิดเดียวผิดเลย ถ้าบอกว่าสิ่งที่เราอยากได้เป็นเจ้าของ ก็เราอยากได้เมียมันก็แง่หน่อยอยากได้เป็นเจ้าของ และสิ่งอื่นที่นอกจากเมียแล้วได้ทั้งนั้นเลยสิ่งที่เราอยากได้เป็นเจ้าของขึ้นมานี่ไงมันก็ต้องมีความอยากอ่ะเพราะการประมวลผลแล้วเนี่ยมันเห็นอะไรสวยๆงามๆไม่ต้องเป็นผู้หญิงหรอก เป็นทุกอย่างมันก็อยากได้แล้ว นะเอาอยากได้โน้ตบุ๊กสวยๆใหม่ๆรุ่นดีๆเห็นไหม นั่นคือความอยากของเราประมวลขึ้นมาเนี่ยแถวนี้ถึงเป็นแถวประมวลเอาทีนี้ประมวลไปถึงขั้นว่าเป็นเมียก็ได้เมียโบราณนี่นะมันต้อง import มานะครับ ถูกไหมต้องเหมือนประเพณีเราเห็นกันนะต้องไปสู่ขอแล้วเอาเขามานี่ไงมันก็เริ่มแล้วไงภริยาป้าก็ต้องนาวัง ดูดีๆนะนาวังตามเป้าหมายใช่ไหมเนี่ยอ่านตามแกนมันดูสิ โภคาเป้าหมายมาเพื่ออะไรมาอยู่บ้าน นี่ไง มาเคหังอ่ะแล้วมันก็ดำรงการอาณาชีพ แล้วเป็นไงสุขสมหวัง สุขสมหวังแล้วเป็นไงก็ร่วมญาติกัน ถือวิสาสะกันอยู่ด้วยกันได้แล้ว นะแล้วเป็นไงล่ะทีนี้ก็ต้องตระหนักปรับตัวหากัน มีวิพานคุยกันเนี่ยปรับตัวหากันได้ยังไงแล้วเราก็ยึดมั่นว่านี่แหละเมียของฉัน
อืม
นี่ถึงว่าเวทนาเสวยอารมณ์ สิ่งที่ดียึดนี่เฮ้ยเมียของฉันนะเว้ย สามีฉันนะเว้ยเงี้ย อย่างนี่คือเหตุผลที่เขาไล่มาถ้าเราอ่านตามพฤติกรรมแบบนี้ เขาถึงเรียกว่านี่แหละการเดินอังควิชา แต่ถ้าเราอ่านย้อนแบบเมื่อกี้งงผมอ่านนี่น้ำแปลความหมายยังไงเวทนาเสวยอารมณ์เสวยอะไรคนเราก็ยึดตัวเองอยู่แล้วทุกคนน่ะ ถูกไหม แต่ถ้าบอกว่าประมวลผลโอ้โหชัดแจ๋วแหววเลย คนที่เจออาตมาเป็นเลข6ตัวอัตตาก็ต้องเป็นเลข6ไอ้นี่เขาประมวลผลด้วยความคิดเห็นอะไรของตัวเองหมด เอาตัวเองเป็นใหญ่ มองอนาคตชอบมองหวังอนาคตตัวเอง นี่ไง ถ้าคนได้เราเลขหนึ่งเราเลื่อนไปทีละอันก็ได้มันจะเห็นเลยเนี่ยปั๊บนี่ไงนี่ไง เขาจะมองตัวเอง นี่ประมวลผลด้วยอารมณ์ของตัวเองแล้วยึดตัวเองเป็นหลัก ถ้ากำกับมหาบทบอกแต่มันปูติครับมันไร้สาระมันไป ฟุ้งไปอนาคตอย่างเดียว เห็นแต่ อย่างเดียวเลยเนี่ยอย่างนี้ก็ไม่ค่อยดีนะอ่านข้างบนไปอะไรเงี้ยไล่ไปก็นี่ไง มีแต่หีนะ สิ่งที่คุณคิดไม่ตกคิดไม่ออก มีปัญหาแก้อยู่นั่นแหละนี่นะเห็นคนอื่นเป็นยังไงก็อยากจะตามมั่งอะไรก็ได้นี่หวังไปนี่เราก็ประมวลผลไปอีกวัน ที่เป็นวันเสาร์บ้างเห็นไหมการประมวลผลของคนดาวเสาร์ ลาพังครับ ชอบหวังจะลงทุนเพราะนี่ว่าดาวเสาร์6ขึ้นต้นอีกแล้วที่พวก6ขึ้นต้นน่ะหวังอนาคตจะมี ความสำเร็จมีความสุขมีโภคทรัพย์สมบัติ6 7 1เบียดตัวเองลบเล้าตัวเองแล้วขึ้นไปเจอ1เกียรติยศเนี่ยก็ประมวลผลเนี่ยก็ชอบการลงทุน เนี่ยนะเนี่ยแล้วเราประมวลผลเราอ่านประมวลผลแล้วมันจะง่ายเข้าใจความหมายนะเอาดาวอาทิตย์เนี่ยประมวลผลสิ่งทั้งหลายด้วยทิฏฐิศักดิ์ศรี มีทิฏฐิศักดิ์ศรีแล้วภริยังเนี่ยมาสิ่งที่จะได้มาต้องให้สมน้ำสมเนื้อตัวเอง พวกดาวอาทิตย์เนี่ย นี่เห็นไหมนี่ถ้าอ่านแบบนี้แล้วมันจะง่ายเลยเนี่ยในการที่ผมคิดขึ้นมาว่า ศึกษานะว่าเป็นเนี่ยคนถ้าเป็นดาวจันทร์ต้องอิงกับญาติ อิงกับสภาพแวดล้อมเพราะดาวจันทร์มันอ่อนมันขึ้นขึ้นลงลงไม่เป็นดาวมายาไม่แน่ไม่นอนถ้ามีสภาพรอบข้างที่ดีเป็นสหายเห็นไหมเนี่ยที่เขาเรียกคู่สหายกันเนี่ยก็ชัดเลยว่า ไปได้แล้วอาจารย์ก็จะบอกว่าถ้าทำงานร่วมกับญาติแจ๋ว เนี่ย นะ สมัยก่อนเราก็งงแต่อันนี้คือเขาประมวลผลออกมาอะไรอย่างนี้มันจะชัดนะสามล่ะนี่นาวังชอบการแสวงหาความสำเร็จกับสิทธิโชคของตัวเองนี่ไงนี่ นาวัง ถ้ายิ่งมีราชาด้วยอย่างนี้ก็ชัดเลยก็บอกว่านี่แหละมั่นใจเลยชัดเลยแล้วมีความสามารถอะไรเงี้ยว่าเขาไปตามแต่เราพูดถึงเฉพาะตัวนี้ก่อน ว่าเป็นการประมวลผลยังไงถึงเรียกว่าบารมีได้ยังไงอ่ะสี่อาตมาไอ้นี่สักกะ มีแต่ความคิดที่เพลิดเพลิน เพราะดาวพุธ แล้วมันเป็นสักกะปฏิภาณของตัวเอง คิดการทำมาหากินก็ได้ คิดการงานอาชีพก็ได้ถ้าเป็นธงชัยด้วยยิ่งคิดเพื่อความมีชื่อเสียงในสังคมเลย ฮะ อย่างเงี้ย มีชื่อเสียงในสังคมให้ได้คิดเข้าไปอยู่นั่นเลยเนี่ย ประมวลน่ะประมวลน่ะประมวลผลน่ะอย่ามาคิดอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะมันต้องรวมหมดบอกแล้วไงอาตมานี่เห็นการคิดรู้รวมเป็นตัวเดียวกันหมด อยู่ในตัวเองหมดแต่นี่คือการประมวลผลจะมุ่งไปทางนี้นี่นะ ต่อมา เอาดาวห้าซ้ำละดาวห้าเคหังนี่ไงประมวลผลเกี่ยวกับภาระความรับผิดชอบจำไหมว่าภาระความรับผิดชอบแกนของมันบอก นี่เข้ามาแกนแล้วแกนสำคัญอีกแล้ว ซึ่งต่อไปจะได้เรียนแกนมาแต่ละแกนนี่เป็นตัวกำกับอยู่ แกนนี้เป็นแกน มันไม่มีบอกมันเป็นรุ่นพิสดารนะนี่เอาให้ดูเลยดีกว่ามันจะได้หายสงสัยไปก่อนจำไปเลยต่อไป เอาตัวนี้อธิบายเลยนี่ผมฝังไว้เลยเพราะผมก็จำไม่ได้ก็เลยต้องฝังไว้ว่าแกนนี่คืออะไรเนี่ยนี่ผมว่าฝังไว้ตรงนี้ นี่ เป็นหลักของวาสนาพฤติกรรมและอาจินนิสัยของเรา นี่นะ อันที่สอง หีน่านี่นะ หลักของ ปฏิภาณการแก้ปัญหาต่อสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาคุณจะมีหลักมีปฏิภาณแก้ปัญหายังไง มันไล่มาเลยนะ นี่มาอะไรหลักของภาวะสังคหะปฏิสัมพันธ์เนี่ยการสังคมเพื่อนฝูงขลายที่มันแวดล้อมคุณอยู่เนี่ยรวมญาติรวมเนี่ยเด็กแรงแขนเนี่ย หลักของมัน ภาวะของมันประสบความผลสำเร็จไหมมีสิทธิโชคไหมคุณเข้าคุณได้อะไรเงี้ยมันสารพัดมันประมวลทั้งแกน นะอันนี้ก็อะไร ภาวะบารมีกรรมนำพาชีวิตนี่ตัวนี้ทั้งแกนเลย เป็นบารมีกรรมของเราที่จะนำพาชีวิตแนวดิ่งแล้วนี่ไง ไอ้ตัวนี้อะไร พันธกิจบริหารความสมบูรณ์ของชีวิตเนี่ยความบริบูรณ์ลงคุณมีหน้าที่การงานคุณก็ต้องบริหารให้มัน มีเรื่องนั้นเดี๋ยวนี้นั้นเสียหายอะไรก็ต้องแก้ให้มันดีอะไรเป็นนั่นนะภาวะลูกเต้าทั้งหลายที่ต้องดูแลอะไรสารพัดเลยเนี่ย นี่แหละ ฝ่าฟันมุ่งสู่เป้าหมายความสำเร็จสถานการณ์หลักของสถานการณ์ สถานการณ์คุณแก้แบบไหน ไปไม่ได้คุณก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเดินทางโยกย้าย ถ้าคุณคิดไม่ดีอุบาทขึ้นมาก็เสร็จก็แย่เนี่ยทาสีก็ต้องคอยเวลาหน่อยอลิก็ความไม่เชื่อมั่นแล้วมีแต่อุปสรรคโอ้เยอะแยะ ไม่เชื่อมั่นตัวเองแหละอลินี่เกิดแต่ใจตัวเองเท่านั้นอาจารย์บอกมันเกิดเพราะใจตัวเองนะเพราะอยู่แกนใจ นะนี่กับเป้าหมายโภคทรัพย์สมบัติที่เราหวังไว้ นะต่อมาก็อันสุดท้ายนี่การดำเนินแสวงหาความสุขในชีวิตนี่กรรมบทมาแล้ว ความสุขในชีวิตที่เราจะมีเนี่ยชาตินี้กลับมาเกิดมาขาดทุนไหมนี่ดูตรงนี้ กรรมบทเนี่ยเราได้ทำไหมเราสร้างกรรม ปูทางไปสู่สวรรค์ไหมนี่หลักนี้ เห็นไหมนี่แกนดิ่งก็สำคัญให้เรามองเห็นปุ๊บมันจะชี้ออกมาให้เราเห็น นะ ทีนี้อันนี้คือหลักการง่ายๆที่ว่ามันให้รู้องค์ประกอบ3แถวบนแก้ไขไม่ได้3แถว2แถวล่างนี่แก้ไขได้ภาวะที่เราไม่จำเป็นว่าต้องเป็นไปตาม ตัวบทนี้เช่นมหาหินะเนี่ยคุณจะมหาหินะตลอดชีวิตไม่ใช่ แก้ได้ เจอปัญหาปุ๊บเดี๋ยวยิ่งแก้ยิ่งฉลาด นี่ตรงนี้อ้าวมหาสิทธิโชคคุณว่าคุณเกิดมามีสิทธิโชคดีตลอดเหรอไม่ใช่นี่ไง คุณทำไม่ดีสิทธิโชคก็หาย ทำไม่ถูกจังหวะไม่ถูกโอกาสก็ไม่เกิดนี่ไง นะแล้วก็นี่มหาโภคะอีกบางครั้งคุณไม่กล้าทำงานใหญ่เลยก็ได้ มหาโจรบอกว่ามีแต่ความเอาใจตัวเหรอถ้าเขาฝึกฝนแล้วเขาก็ไม่ได้เอาแต่ใจตัวก็มีนี่ไง อันนี้มหาอุบาทบางครั้งนี่กับเขาคิดเนี่ย ก็มีสติขึ้นมาเสียแม่อุบาทมันก็ไม่ทันเกิดก็ไม่เป็นไรเนี่ยมหาอุปถัมภ์อีกอย่าไปหวังพึ่งแต่คนอื่นนึงไงเนี่ยพึ่งตัวเองได้ไหมเนี่ยตัวเนี้ย นะนี่ไล่ให้ฟังว่า แก้ไขได้หมดสองอันนี้แก้ไขได้หมด นะ อ้าวต่อมาทีนี้เราจะมาดูว่า ไอ้เจ้ากรรมนายเวรตัวนี้คู่กันนี่แหละ มันมีทางเดินวาสนา หรือนิสัยที่มันเกิดขึ้นมาตรงนี้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยแล้วมันมีวิถีทางเดินของวาสนาไปทางไหนล่ะเพราะนี่คืออาตมาคือวาสนา อาจารย์ก็บอกให้ผ่าดาวเอา เนี่ยผ่าดาวอันนี้เลข6แต่เราผ่าดาวอิสระนี่ก็เลข7ทนังเนี่ยผ่าดาวทนังดูผ่าดาวปิตาดู มาตา โภคา มัชชิมาแล้วก็ทีนี้นี่ไงผ่าดาวอิสระแล้ว อ่ะทุกคนลองทำดูของใครของมันมีขึ้นมาลองทำดูเลยเอาละผมก็ทำของผมขึ้นมานะ ดูนะผมก็ทำของผมขึ้นมาว่าของผมนี่เลข1ก็ตั้งเสาครูเอาเลข1ตั้งเสาครู
อืมขึ้นเอง
นะ ขึ้นนะ
ของหนูมันไม่ขึ้นเลย
ขึ้นที่ต้องขึ้นไปดูขึ้นแล้วลองขึ้นตัวข้างตัว G อ่ะตัวกันน่ะ
นี่
คลิกดูเพราะเราต้องหัดใช้โปรแกรมให้เป็น
อ๋อ
ไล่
โอเค
มาเรื่อยๆจนกระทั่งขึ้นไปถึงเป็นอิสระเลย
อ๋อ
ขึ้นต้องผ่าอิสระ
ขึ้นตรงไหนอ่ะ
ปกติไล่ไล่ไล่อย่างนี้มา
ขึ้นไปทีละตัว
อืม
มันจะเข้าอันนู้นก่อนแล้วก็
ตัวจีน
เอาขึ้นมาเรา
เอาขึ้นมาใหม่ของใครของมันต้องลองใช้มันต้องให้ใช้เป็น
ขึ้น มาใหม่ขึ้นมา
แล้วก็
จะดาวอิสระดาวอะไรก็ได้
เลข เลขดาวอาศัยไง
อ่าดาววันเกิดก็ได้สลับ
ดาวอาศัยก็
ดาว
ก็
3
เอาวง A ตั้งเสาครูนะ
ครับ
วง A ตั้งเสาครู
โอ
ให้มาขึ้นนี่
แล้วมันไม่ใช่ดวง้พี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่พีผิด
นั่นคือ
ลองดูได้ยัง
เออคลิกที่ว่างอาจจะหามาเหมือนเดิม